เวลา 11:19 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังกลุ่มทอผ้าย้อมครามบ้านดอนกอยหมู่ที่ 2 ตำบลสว่าง อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร ทอดพระเนตรขั้นตอนของการผลิตผ้าย้อมครามของกลุ่มหัตถกรรมทอผ้าฝ้ายย้อมครามที่เกิดจากภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษชนเผ่าภูไทยมายาวนาน โดยคุณยายพิมพ์ศรีกุลกิจเป็นผู้ที่ริเริ่มและถ่ายทอดสู่ลูกหลานซึ่งการทอใช้ฝ้ายที่ผลิตขึ้นเองและนำมาย้อมครามแรกเริ่มมีการย้อมผ้าครามแล้วนำมาทอเป็นผืนตัดเย็บเพื่อสวมใส่เท่านั้น ต่อมาสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพนานิคมสำนักงานเกษตรอำเภอองค์การบริหารส่วนตำบลสว่างได้สนับสนุนงบประมาณให้ชุมชนทำผ้าฝ้ายย้อมครามอย่างต่อเนื่อง เพื่อสืบสานและอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เป็นมรดกตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นให้คงอยู่สืบไป โดยเมื่อปี 2546 ได้จัดตั้งเป็นกลุ่มผ้าย้อมครามบ้านดอนกอยมีสมาชิกเพียง 9 คนร่วมกันพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ออกมาหลากหลายชนิดเพื่อจำหน่ายเป็นรายได้เสริมจากอาชีพหลักคือทำนาทำไร่ ผ้าย้อมครามทำขึ้นจากวัสดุธรรมชาติที่มีอยู่ในชุมชนเช่นใบครามขี้เถ้าและเปลือกไม้สีไม่ตกส่วนลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มบ้านดอนกอยคือลายนกนางแอ่นและลายประกายเพชร เนื่องจากผลงานของกลุ่มผ้าฝ้ายย้อมครามบ้านดอนกอยมีความประณีตสวยงามจึงได้รับการจดทะเบียนเป็นสินค้า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์โอท็อปเมื่อปี 2549 และได้รับการคัดสรรให้เป็นสินค้าระดับ 5 ดาวของจังหวัดสกลนคร ปัจจุบันกลุ่มทอผ้าย้อมครามบ้านดอนกอยมีสมาชิกกลุ่ม 53 คนจากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ได้ส่งผลต่อเศรษฐกิจที่ดีในระดับชุมชนสมาชิกมีรายได้เฉลี่ยคนละ 7,000 ถึง 8,000 บาทต่อเดือน ผลิตภัณฑ์ผ้าย้อมครามนอกจากเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสกลนครแล้วสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวด้วย โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญาทอดพระเนตรการแสดงพื้นบ้านชุดลีลาครามณริมฝั่งน้ำหนองหานสกลนครประกอบดนตรีทำนองเพลงพื้นบ้านอีสานได้แก่ลายลำเตยลายโปงลางและลายแห่ปราสาทผึ้งสกลนคร แสดงถึงวิถีชีวิตลักษณะการย้อมผ้าครามในขบวนการทอผ้าทั้งหมดตั้งแต่เก็บฝ้ายมัดย้อมทอเป็นผืนและนำไปแปรรูปโดยนักเรียนโรงเรียนเทพสวัสดิ์วิทยาและโรงเรียนบ้านบัวราชบำรุง อำเภอพนานิคมออกแบบการแสดงโดยสิบโทอุริศม่วงมณี ในการนี้ทรงเยี่ยมราษฎรและหน่วยแพทย์พระราชทานจากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และโรงพยาบาลพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรที่โปรดให้ไปบริการตรวจสุขภาพแก่ราษฎรซึ่งมีผู้มารับการตรวจสุขภาพทั้งโรคทั่วไปตรวจวัดสายตาตรวจเต้านมผิวหนังและทันตกรรมรวมทั้งสิ้น153คน และทอดพระเนตรแปลงปลูกพืชผักสวนครัวของนายขวัญชัยแก้วดีชาวบ้านดอนกอยรวมถึงทอดพระเนตรงานด้านปศุสัตว์ของศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่เข้าไปส่งเสริมให้ชุมชนเลี้ยงสัตว์เช่นไก่พันธุ์พื้นเมือง ในการนี้โรงพยาบาลสัตว์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออกหน่วยให้บริการรักษาฉีดวัคซีนทำหมันและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับสุขภาพสัตว์เลี้ยงในชุมชนบ้านดอนกอย ในโอกาสนี้ทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์โอท็อปอำเภอพนานิคมจาก 11 กลุ่มเครือข่ายที่ได้รับการส่งเสริมจากกรมพัฒนาชุมชนและหน่วยงานต่างๆนำผลิตภัณฑ์มาจัดแสดงอาทิกลุ่มผ้าฝ้ายย้อมเปลือกไม้ผักคำภูบ้านผักคำภูกลุ่มวิสาหกิจชุมชนทอผ้าครองวิถีผ้าพันคอสวยกลุ่มผ้าไทยแม่เพนกลุ่มผ้าย้อมครามบ้านต่อเรือและกลุ่มทอผ้าครามบ้านอูนดงและกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านคำคา เวลา 13:33 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังวัดสันติสังฆารามบ้านบัว ตำบลสว่าง อำเภอพนานิคม ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย บูชาพระพุทธชินราชจำลอง พระประธานในอุโบสถ ซึ่งสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 2518 โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินทรงตัดลูกนิมิตอุโบสถเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2523 จวบจนปัจจุบันจึงเป็นโอกาสครบรอบ 40 ปี การเสด็จพระราชดำเนินมายังวัดแห่งนี้ด้วย เสร็จแล้วทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาอธิธาตุและรูปหล่อสำริดพระญาณสิทธาจารย์สิมพุทธาจาโร พระภิกษุฝ่ายวิปัสสนาธุระสายพระป่าศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ผู้สร้างวัดสันติสังฆาราม และเจ้าอาวาสรูปแรก พระบรมธาตุเจดีย์ศรีบุรพาจารย์ ซึ่งมีลักษณะเป็นทรงแปดเหลี่ยมแบบศิลปะพื้นถิ่นอีสานออกแบบโดยวนิดาพึ่งสุนทรศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะสถาปัตยกรรม สร้างขึ้นเมื่อปี 2562 ในองค์ระฆังพระบรมธาตุเจดีย์ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและโดยรอบประดิษฐานอัฐิธาตุและรูปหล่อพระภิกษุศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตจำนวน 3 รูป โอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรบ้านบัว ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวภูไทย นับถือศาสนาพุทธ มีวัฒนธรรมประเพณีและการแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์ ทั้งนี้วัดสันติสังฆารามสร้างขึ้นเมื่อปี 2480 ได้รับพระราชทานมิสุงคามเสมาในปี 2506 ปัจจุบันมีพระครูวินัยธราวิชัย พระครูวินัยธรวิชัย ยาตธรรมโม หรือพระอาจารย์อานนท์เป็นเจ้าอาวาส มีพระภิกษุสงฆ์จำพรรษา 10 รูป